มาต่อกันในคลิปที่2นะครับ คลิปที่2เป็นผลงานที่ประกอบเสร็จแล้ว จากคลิปที่1ที่เป็นส่วนประกอบที่ผมให้ชมนะครับ ตอนนี้คือประกอบเสร็จแล้ว เทียบกับตัวอย่างที่ลูกค้า นำให้ ตัวอย่าง นี่ครับฮิตาชิกับแคทเตอร์พิล่า สเกล1:16 คือรถคันนี้เพื่อไปดัดแปลงลงในบรูเดอร์สเกล1:16 แต่ว่าเป็นตัวถังเหล็กแต่ลูกค้าเนี่ย up ช่วงล่างเป็นโลหะหมดแล้วทำให้รองรับน้ำหนัก ชิ้นงานฮิตาชิที่เป็นเหล็กเนี่ยได้เลย ทีนี้ข้อแตกต่างคือผมขยายความกว้างหัวเก๋งขึ้นเพื่อให้ได้สเกล เปิดประตูมาน่าจะเห็นเบาะ control ต่างๆหน้าจอมอนิเตอร์ ด้านในนะครับ แล้วก็หลังคาเปิดได้ ความเก๋งเนี่ยความกว้างหัวเก๋งครับ คือต้องขยายให้ได้สเกลว่าจะมีเบาะมี control ด้านข้างเนี่ย พอมาเป็นชิ้นงานเดิมเนี่ยคือมันมีขนาดที่เล็กลง ด้านข้างช่องเก็บแบตเตอรี่เปิดได้ครับ ต่อมา ฝาห้องเครื่องด้านข้าง ทางซ้ายและขวาเปิดได้ ฝากระโปรงครับ เปิดได้ ห้องเครื่องมีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถรองรับระบบไฮดรอลิกเข้าไปได้เลย ส่วนรายละเอียดต่างๆนี้ผมก็ใส่ให้ไปก็เป็น แผ่นกันลื่นด้านบน พวกเสา พวกกระจกด้านข้าง ราวด้านหน้าหัวเก๋ง แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ต้องใส่ไป ด้านข้างจะเป็นลอนตัวนี้เป็นเหล็กตีโป่งขึ้นมาเพื่อให้ได้เป็นมิติด้านข้างครับฮิตาชิจะสวยตรงด้านข้างของหัวเก๋งที่เป็นสีบรอนซ์ตัวนี้ครับ ด้านท้ายผมติดสติ๊กเกอร์ฮิตาชิให้เรียบร้อย เวทด้านท้ายก็คือตีโค้งตามแบบเลย โค้งมนมุม ทุกด้าน ส่วนขาจับบูมเนี่ยก็คือใช้ของเดิมที่เป็นโลหะอยู่แล้ว ผมก็ จับลงไปในตำแหน่งที่ผมเขียนแบบขึ้นมา ครบแล้วครับ คือชิ้นงานตัวนี้ก็คือเดี๋ยวลูกค้าจะเอาไป ประกอบใส่ช่วงล่างใส่บูมเอง นี่ก็จบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ